แม่มดก็ใช้จมูกที่ใหญ่อย่างกับเครื่องดูดฝุ่นสูบดมกลิ่นใต้เวที พอแน่ใจแล้วว่ามีคนซ่อนอยู่ เธอก็ใช้พลังงัดเวทีแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่พอเช็คดูแล้วข้างใต้นี่ก็ไม่มีใครซ่อนอยู่เลยสักคน ทันใดนั้นเองที่ประตูหน้าห้อง หนูน้อยบรูโน่ที่ได้กินยาพิษเข้าไปแล้ว เขาก็เดินเข้ามาหาพวกแม่มด และไม่นานต่อจากนั้นเมื่อเวลานับถอยหลังถึง 30 นาที บรูโน่ก็ได้กลายร่างเป็นหนูตัวน้อย ที่มีขนาดเล็กเท่านิ้วของพวกแม่มด บรูโน่ที่ยังไม่รู้ตัวก็ยื่นทำหน้างงๆว่าทำไมทุกคนถึงตัวใหญ่มาก ทว่าหนูน้อยตัวสีขาวที่ชื่อเดซี่ก็เกิดพูดขึ้นมาว่า เธอต้องไปช่วยเขา พูดจบเดซี่ก็วิ่งหนีออกไปจากที่ซ่อน แต่แทนที่จะหนีรอดยายแม่มดน่าเกลียดก็ได้เปิดตะแกรงพร้อมกับใช้มืออย่างกับกิ่งไม้ดึงชาลีออกไปด้านนอก แล้วจากนั้นพวกแม่มดก็รุมเข้ามาจับตัวชาลีเอาไว้ เพื่อกรอกยาพิษเข้าไปในตัวของเขา โดยที่เพื่อนอย่างเดซี่กับบรูโน่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ไม่นานนักหลังจากยายแม่มดหยดยาเข้าไป3หยด ร่างกายของชาลีก็ได้ระเบิดกลายเป็นหนูอีกตัว เหล่าแม่มดที่โหดร้ายทั้งหลายก็สะใจเอามากๆ ที่สามารถรังแกมนุษย์ตัวน้อยที่ไม่มีทางสู้ได้